เปิดดวงปี 2568 ลัคนาราศีตุล เป็นปีที่พ้นทุกข์พ้นโพยภัย กลับมายืนหนึ่งแจ้งเกิด ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังและร่ำรวย การงานก็เจริญก้าวหน้ารุ่งโรจน์ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโปรเจกต์เข้ารัวๆมีเกณฑ์ได้ลูกได้บริวารใหม่ที่ขยัน มีความสามารถนำพาองค์กรเจริญ สวัสดีครับทุกท่านชาวลัคนาราศีตุลครับ ได้เวลาแล้วครับ มาฟังคำพยากรณ์ปี 68 ครับ อาจารย์เกตเทวาจะพา ท่อง จักรวาลท่องอวกาศไปดูการอนาคตนั่ง time machine ไปเลยครับ นี่เลยครับดวงดาวนี่นะครับจะเป็นตัวบอกได้แบบละเอียดเลยนะครับเราจะบอกถึงวันที่เลยนะครับจะได้ไปวางแผนแบบ ชัดเจนกันไปเลยนะเพราะบางช่องนี่ไม่ได้บอกแค่คร่าวๆนะครับและที่สำคัญเราจะบอกถึงดาวเล็กๆด้วยว่าจังหวะไหนเป็นจังหวะที่ดีสุดๆเพราะนั้นมาฟังกันเยอะๆได้เลยนะครับตรงนี้ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ชาวตุลเนี่ย ชัดๆเลยในเรื่องการเงินและโชคลาภเนี่ย แหมในช่วง ปีที่ผ่านมาครับดาวพฤหัสอยู่ในเรือนมรณะดาวราหูอยู่ในเรือนอริครับ เป็นกันใช่ไหมครับขัดขัดสนสนติดติดขัดขัดยึกยึกยักยักไม่ค่อยได้ดังใจไม่ก้าวหน้าตามที่หวังครับ แต่ข่าวดีก็มีมาให้ครับก็คือวันที่13พฤษภาคมไปแล้วครับดาวพฤหัสบดีได้เวลายกย้ายครับ นี่เลยครับมาสถิตราศีมิถุนครับเป็นเรือนภพสุภะของชาวลัคนาราศีตุลไงครับเพราะฉะนั้นความสุขความสำเร็จความเจริญชื่อเสียงเกียรติยศเนี่ยมีมาอย่างแน่นอนนะครับ นะเพราะฉะนั้นไปวางแผนเลยจะทำอะไรจะเปิดตัว จะ ขยับขยาย จะหาเงินหาทองจะเมคมันนี่เนี่ยเชื่อได้เป็นอย่างยิ่งว่าหลังวันที่13พฤษภาคมไปแล้วครับเป็นจุดแจ้งเกิดเรียกว่าไปอำเภอได้อีกรอบหนึ่งเลยนะเพราะเราจะไปแจ้งเกิดครับกลับมาเกิดอีกรอบนึงหลังจากที่ดับไปเห็นไหมเพราะนั้นเงินทองก็จะไหลมาเทมามากยิ่งขึ้นชื่อเสียงก็ตามมาผู้หลักผู้ใหญ่ก็เมตตาอุปถัมภ์ นะครับพฤหัสมาจากเรือนสหัชชะสหัชชะสุภะแปลว่าเดินทางพบปะเจรจาติดต่อโซเชียลออนไลน์จะนำมาซึ่งความสำเร็จเงินทองเกียรติยศหรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์จะปังอะไรอย่างเงี้ย ดาวพฤหัสอยู่บ้านดาวพุธด้วยก็ต้องสื่อสารเจรจาคิดพูดอ่านเขียนจะนำสู่ความสำเร็จหรือดาวพฤหัสบดีมาจากเรือนอริอริสุภะก็แปลว่าแก้ปัญหาแล้วก็จะสำเร็จเนี่ยเห็นไหมก็มีแต่เรื่องราวดีๆทั้งนั้นนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นให้รู้ไว้เลยว่า ชาวตุลอดทนอีกนิดเดียวนะครับ 13 พฤษภาคมนี่คือจุดเปลี่ยนที่ดีมาก จะทำให้เราแบบเคยทำอะไรไว้แล้วยังไม่สำเร็จยังไปต่อไม่ได้นี่แหละจะไปต่อได้แล้วจะพบทางที่ใช่ก็ได้พอพบสุภาคือทางที่ใช่เวที่ใช่ทำไปแล้วก็ success ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองลุยเลยทำให้เต็มที่นะครับเงินทองก็จะมารัวๆเลยนะครับตรงนี้แต่ประเด็นไม่ได้หมดเพียงแค่นี้ครับนี่ครับที่ผมสแกนเห็นครับ ช่วงที่เด่นหลัง13พฤษภาไปแล้วยังมีวันที่3มิถุนายนครับถึง23มิถุนายนครับดาวพุธโคจรเป็นเกษตราธิบดีในเรือนสุภะสิครับ เห็นไหมและปีนี้ดาวพุธพิเศษกว่าปีอื่นๆครับ อยู่ถึง23มิถุนาใช่ไหมครับอ้าวย้ายออกก็ยิงเหมือนจะจบแล้วเรื่องสุภะเรื่องความสำเร็จปรากฏ19กรกฎาคมเดินถอยหลังกลับมาอีกรอบนึงให้โอกาสเป็นครั้งที่2 Second Chance ครับอยู่ยาวถึง3สิงหาคมครับเป็นไงเห็นไหม เพราะฉะนั้นก็จะดีต่อใจเราสิครับช่วงนั้นแปลว่าพูดเจรจาสื่อสารยืนเฉยๆเขาก็รักเงินทองไหลมาเทมาโชคลาภความสุขความสำเร็จความเจริญผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ นะหรือเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ perfect มาก นะใครทำเกี่ยวกับออนไลน์นี่จะดังแบบสุดๆชื่อเสียงเข้ายอดถล่มทลายกดไลค์กดแชร์เนี่ยเห็นไหม นั้นใครขายของออนไลน์นี่ลุยได้เลยนะมิถุนาแล้วก็ กรกฎาสิงหาเห็นไหม และดาวอาทิตย์อีกดวงหนึ่งครับยังไม่จบ15มิถุนาครับถึง17กรกฎาคมเห็นไหมอาทิตย์ก็โคจรได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองอีกโอ้โห มีทั้งมาเองมาง่ายทำน้อยได้มากดาวอาทิตย์มาจากเรือนโชคลาภนี่ไงโชคลาภเด่นเลยเห็นไหมมีโชคลาภเข้ามารัวๆแต่ปีนี้พิเศษครับปี68เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าดาว พฤหัสมาตั้งรับด้วยไงคือปีที่ผ่านมามีแต่ดาวอาทิตย์ลอยอยู่ตรงเนี้ย15มิถุนาถึง17กรกฎาคมเนี่ยปีนี้มีดาวพฤหัสมาตั้งรับพฤหัสกับอาทิตย์เป็นคู่มิตรใหญ่ไงแสดงว่าโชคลาภที่เราจะถูกที่เราจะมีเนี่ยจะเป็นโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตครับ ดีทั้งดาวพฤหัสดีทั้งดาวพุธมาพร้อมกันเลย3ดวงโอ้โหเรียกว่า celebration เลยนะ festival เลยนะครับชาวตุลครับบอกเลยเดือนที่คุณจะยิ่งใหญ่ชื่อเสียงเกียรติยศสำเร็จอะไรแบบเนี้ย นะครับนี่ก็คือเดือน มิถุนากับกรกฎานะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะลองดูช่วงนั้นนะครับมิถุนานะ เนี่ย ดาวอังคารครับนี่ดาวการเงินเลยนะ ก็โคจรตั้งแต่วันที่6มิถุนาถึง27กรกฎาคมอยู่ในเรือนลาภะโอ้ไม่ได้เขียนไปนะแต่ให้รู้ไว้เลยว่าที่อาจารย์พูดก็คือย้ำอีกครั้งนะครับวันที่6มิถุนายนถึง27กรกฎาคม ก็คือมิถุนาทั้งเดือนโอ้โหกรกฎาก็เกือบทั้งเดือนน่ะมันก็จะตรงกับช่วงที่ผมบอกอยู่ใช่ไหม มิถุนามีดาวพุธมาเป็นเกษตราธิบดีดาวอาทิตย์ก็โคจรได้ราชาโชคพฤหัสก็มาร่วมด้วยและดาวอังคารการเงินเราก็อยู่ในเรือน ลาภะโอ้โหเป็นไงเนี่ยบอกเลยตุลครับเดือนที่ดีที่สุดของคุณนะครับมิถุนากรกฎาครับเพราะฉะนั้นวางแผน ทำอะไรอ่ะเปิดตัวให้อยู่ในช่วงเวลานี้ครับ ใครอยากเปิดสินค้าล่อนสินค้า หรือทำภารกิจอะไรเนี่ย เปิดตัวจะปังเลยทีเดียวเลยแบบตุ้มเดียวคลิปเดียวเป็นไวรัลหรือขายของทีเดียวได้เป็นแสนเป็นล้านชิ้นเนี่ยเอาไปประยุกต์ใช้สิครับผมบอกแบบละเอียดเลยมิถุนายนกับกรกฎาคมนะย้ำแล้วย้ำอีกโดดเด่นนะครับ แต่ที่บอกเนี่ยผมทายดาวจรนะครับดาวจรก็คือพฤหัสจรอาทิตย์จรพุธจรแต่ถ้าได้มากได้น้อยเนี่ยต้องดู ดาวอาทิตย์พฤหัสพุธด้วยของเดิมดีไหมถ้าเดิมอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะโคตรจะดีแต่ถ้าเดิม ไม่ได้อยู่เป็นอริมรณวินาศก็ลดหลั่นกันออกไปหรือเจอคู่ศัตรูอีกเห็นไหมก็มีอุปสรรคมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้จริงๆจังๆยินดีครับ add ไลน์มาได้เลยครับ @เกรทเทวา65 แล้วก็จองมาเดี๋ยวจะดูแบบละเอียดเลยว่าคุณจะสำเร็จมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวต้องทำเช่นไรถึงจะสำเร็จหรือได้จากอะไรนะครับตรงนี้แล้วยังต่อเนื่องกันเลยครับ วันที่2ตุลาคมดาวพฤหัสก็ย้ายอีกรอบหนึ่งครับอยู่ในเรือนกัมมะก็คือการงานก็แสดงว่าดีตั้งแต่พฤษภา พอเดือนตุลาการงานยิ่งโดดเด่นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก้าวหน้ารุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลไปเลยดาวอยู่ถึง23ธันวาก็ยกกลับไปอยู่ในภพสุภะเห็นไหมก็ไม่เสียก็มีแต่เรื่องราวดีๆนะครับตรงนี้บอกได้เลย เห็นไหมการงานก็จะ เจิดจรัสมีผู้หลักผู้ใหญ่มาเมตตาอุปถัมภ์สปอนเซอร์เข้า เห็นไหมการงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วดาวพฤหัสเป็นมหาอุดเลยนะอุดแปลว่ามากแปลว่าเยอะมีพลังงานใหญ่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆก็จะเข้ามาครับบอกเลยเป็นอะไรที่ดีกับชาวตุล มากๆยิ่งเข้าปลายปียิ่งดีเข้าไปอีกยิ่งเข้าตุลาคมยิ่งโดดเด่น นะครับแต่มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับดาวพฤหัสเดิมด้วยตามที่บอกตอนเกิดนะครับตรงนี้ นะเห็นไหม อ่ะแล้วต่อเนื่องกันเลยครับดาวราหูครับก็ได้เวลาย้ายออกจากเรือนอลิ มาอยู่ในเรือน ปุตตะครับวันที่5พฤษภาคมปี2568โอ้โหอันนี้ปุตตะเป็นเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคงในเรื่องของโปรเจกต์โครงการงานต่างๆเห็นไหมและบวกกับตุลาคมวันที่2ครับดาวพฤหัสก็เข้าเรือนการงานเห็นไหมแสดงว่าโปรเจกต์จะเริ่มมาแล้วตั้งแต่พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาพอเข้าตุลานี่แน่นเลยทีนี้โอ้โหคึกคักไปหมด งานเป็นจ็อบจ็อบเคสเคสลายลายคนคนชิ้นชิ้นอันอันจะเข้ากันหลั่งไหลถล่มทลายและดาวนี้เป็นเกษตราธิบดียาวไปถึงนู่นเลยนะพฤศจิกาปี69ครับทีนี้แหละชาวตุลแจ้งเกิดได้หรือยังล่ะเห็นไหมดาวดีๆ เข้าเรือนดีๆหมดเลย ลุยเลยนะครับตรงนี้หรือบางคนได้ลูกต้องการมีลูกมีบุตรเนี่ยชาวตุลมาแน่หลัง5 พฤษภาคมไปแล้วแต่ถ้าใครยังไม่พร้อมอันนี้ต้องบอกเลยนะเช่นยังวัยเรียนอยู่ยังต้องสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างตน ยังไม่พร้อมต้องควบคุมต้องป้องกัน นะครับคุมกำเนิด หรืออย่าไปเผลอมีอะไรกับใครง่ายๆจะติดลูกได้ง่ายมากอันนี้พูดเลยนะครับเพราะดาวเกี่ยวกับลูกเด่นไง นะหรือบางคน บริวารใหม่งั้นเนี่ยเปิดรับเลยหลัง5พฤษภาคมจะได้แต่คนดีๆเก่งๆเพราะก่อนหน้านี้จะอยู่ในเรือนอริไงจะได้คนขี้เกียจ ไม่เอาการเอางานแต่จังหวะนี้จะดีมาก นะก็จะโดดเด่นหรือบางทีปุตตะแปลว่าโปรเจกต์ใหม่ทางด้านออนไลน์เพราะราหูเป็นดาวเกี่ยวกับออนไลน์เทคโนโลยีครับเห็นไหมเนี่ยการงานรุ่งเรือง อย่างสุดๆครับบอกเลยเป็นปีทองผ่องอำไพนะครับชาวตุลตื่นรู้เลยนะตื่นรู้แล้ววางแผนและลงมือทำนะครับตรงนี้ นะงานการโปรเจกต์เล็กใหญ่มากันหมด ไม่เกี่ยงงานไม่ยากจนลุยนะครับแต่อย่างที่บอกก็ขึ้นอยู่กับดาวราหูเดิมตอนเกิดด้วยนะถ้าเด่นอยู่แล้วนะก็จะได้เยอะถ้าไม่เด่นก็ได้น้อยลดหลั่นกันออกไปอยากรู้จริงๆก็จองคิวมาได้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันเรื่องอื่นบ้างเช่นดาวเสาร์ย้าย19พฤษภาคมก็จะมาอยู่ตรงนี้ดาวเสาร์มาอยู่ในเรือนอลินะครับ ก็หมายถึงพันธุอลิพันธุหมายถึงบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์มีเกณฑ์ได้เปลี่ยนได้ซ่อมได้รีโนเวทอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือคนในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยหรือถ้าญาติผู้ใหญ่ก็มีเกณฑ์จะสูญเสีย ก็ได้เหมือนกันเพราะอยู่ในเรือนอลินะครับแต่ก็ไม่ได้อยู่นานครับ เดี๋ยว23สิงหาครับก็ยกกลับมาแล้วเห็นไหม ก็สบายๆแล้ว และที่สำคัญก็คือ ดาวเสาร์ไปเจอดาวราหูครับไปเจอคู่มิตรกันครับโอ้โหเรียกว่า18ปีเจอกันครั้งหนึ่งนะเสาร์กับพระราหูนี่ก็ได้นะหรือเจอกันยากมากแหละอ่ะเพราะนั้นจะสมนาคุณเราอย่างงามก็จะแปลได้ว่าอะไรได้บ้างก็โปรเจกต์โคตรจะใหญ่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็โปรเจกต์ใหญ่ก็เงินก้อนใหญ่หรือจะได้บ้านหลังใหญ่ รถอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นถ้าใครอยากจะซื้อจริงๆจังๆนะ ก็ก่อนหน้านี้เลยก็ได้ก่อน19พฤษภาเนาะหรือจะรอทีเดียวแบบแจ่มว้าวไปเลยก็คือ หลัง23สิงหาได้บ้านได้รถที่หลังใหญ่ถูกใจ ราคาเป็นมิตรต่อเราราคาถูกแต่ของดีมีคุณภาพอะไรเงี้ยราคาไม่แพงได้หมดเลยนะครับตรงนี้ นะแล้วถ้ามองเป็นเรื่องความรักเรื่องคู่เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยดวงดาวก็โอเคขึ้นนะ เพราะฉะนั้นถ้าจะมีความรักเนี่ยมันก็มาจากการที่เรามีความมั่นคงในชีวิตมากยิ่งขึ้น แต่คนรักคือดาวอังคารไงดาวอังคารช่วงต้นปีถึงมีนาเมษาเนี่ยเดิมวิปริตครับก็แปลว่ายังไม่โดดเด่นนะจะเพิ่งมีใครถ้าคิดจะมีใครอะไรยังไงเนี่ยอย่างที่ผมบอกดาวอังคารเป็นดาวการเงินเราและเป็นดาวคนรักครับก็เมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามิถุนากรกฎาอยู่ในเรือนลาภะโอ้โหจะเจอคู่สายเปย์เจอคนที่ใช่เจอคนที่ดีคนที่ชอบ จัดได้เลยนะครับช่วงมิถุนากรกฎาไปแล้วแหละความรักถึงจะสดใสมากขึ้นและหลังจากนั้นดาวเดินดีทั้งปีเลยก็สบายๆครับมีความรักก็ได้หรือจะทำมาหากินไปก่อนก็ได้แต่ถ้าตามหลักวิชาเนี่ยอยากให้เน้นทำมาหากินไปก่อนครับเดี๋ยวรอดาวพฤหัสมาทับลัคนาเราก็จะได้คนที่ดีหรือจะลงเอยตอนนั้นเจอตอนนี้ไปลงเอยตอนนั้นก็ได้เรียนรู้กันไปนะครับสุขภาพ บอกได้เหมือนกันว่าช่วงต้นปีครับดาวศุกร์เราจะโคจรอยู่ในเรือนอริ4 เดือนครับก็คือกุมภามีนาเมษาพฤษภาครับก็ดูแลสุขภาพหน่อยนะหรือจะทำอะไรก็มีทางหนีที่ไล่มีแผนซ้อนแผนไว้ก็จะรอดนะครับ อ่อนน้อมถ่อมตนไม่ก้าวร้าวอะไรอย่างนี้นะแต่ถ้าผ่านช่วงพฤษภาเข้ามิถุนากรกฎาสิงหากันยาเป็นไงดาวดีหมดเลยเพราะนั้นก็หายป่วยหายเจ็บหายจนเลยนะครับกลับมารุ่งเรืองเกิดจรัสชื่อเสียงใครอยากจะทำอะไรลงมือทำได้เด่นดีดังปังเปี้ยงนี่ต้องพูดอย่างนี้เลยนะเพราะนั้นราศีตุลผมก็เลยมองว่าเป็นราศีที่ดวงขึ้นมากผมให้ติด top five เลย1 ใน 5 ราศีที่ ชีวิตจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนั้นแล้วก็ไปวางแผนลุยทำนะย้ำอีกทีหนึ่งก็คือมิถุนากับกรกฎาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีมากนะครับ ดีต่อใจชาวตุลแบบสุดๆแล้วเดี๋ยวช่วงปลายปีมันก็จะมีดาว อะไรดาวอาทิตย์ดาวพุธอีกอะดาวอังคารอีกเนี่ยก็จะมาโคจรอยู่ในเรือนการเงินเรือนดีๆอีกเห็นไหมปลายปีก็มีแต่ความร่ำรวยจะไม่เหมือนปีนี้ปลายปีมันได้บ้างไม่ได้บ้างครับแต่ปลายปีหน้านี่ผมบอกเลยรวยแบบสุดๆครับนะยินดีด้วยครับไปวางแผนตามนี้เลยนะครับตรงนี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการให้กับชาวตุลทุกท่านนะขอให้สุขสำเร็จตามดวงเลยนะครับลงมือทำเยอะๆดังมีชื่อเสียงร่ำรวยสมหวังการเงินการและความรักสุขภาพดีได้เลยนะครับและที่สำคัญก็คือ กดติดตามช่องนี้ไว้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จบจากคลิปปีใหม่ปุ๊บจะมีคลิปการเงินและโชคลาภครับทั้งปี2518บอกกันครบเลยนะครับว่าช่วงไหนวันไหนวันดีมีโชคมีเงินลงทุนได้เห็นไหมตามสไตล์เลย ฟังก่อนรู้ก่อน ทำก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้กันรอดก่อนเห็นไหมเรามีบอกกันครบเพราะฉะนั้นมันจะเป็น step step ไปมันฟังเรื่องการเงินดิ เดือนไหนดีหรือโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยมีบอกกันครบนะครับนะเพราะนั้นก็ กดติดตามไว้แล้วก็ที่สำคัญก็คือใครอยากจะดูดวงกระจายคิดว่าฟังต่อให้จบจะมีบอกว่าดูกระจายคิดว่าแล้วได้อะไรบ้างครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณ นอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี 9824823158 นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ ใครอยากได้ภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลก็คือภาพดวงเราเองไงมีไว้ดีอย่างไรเดี๋ยวฟังต่อท้ายคลิปมีบอกนะครับและใครอยากดูดวงแม่นๆลึกๆละเอียดละเอียดสไตล์อาจารย์เกตเทวาดูแล้วเป็นแบบไหนฟังตามนี้ได้เลยครับ
และก็ต้องบอกนะครับที่อาจารย์ทายไปนะครับเป็นแค่ดาวจรนะครับก็คือในวงกลมสีแดงเท่านั้นนะครับแต่ถ้าอยากให้แม่นยำชัดเจนละเอียดละเอียดนะครับก็ต้องดูดาวในวงกลมสีน้ำเงินนั่นคือดาวตอนเกิดของเราครับอาจารย์เกตเทวาจะดูดาวตอนเกิด10ดวงดาวจรอีก10ดวงอีก12ทักษานะครับและอีก8ช่องวันเกิดนะครับมูลละเดชศรีกาลกินีครับแล้วก็ฤกษ์เกิดอีกครับมีทลิโทฤกษ์พัฒโนฤกษ์เทสาตีฤกษ์ราชาฤกษ์เนี่ยอีก9ฤกษ์ครับเอามาคูณรวมกันเนี่ยมีความเป็นไปได้ในชีวิตเรามากกว่า 86,400 แบบนะครับหรือว่าเกือบแสนเลยก็ว่าได้แต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่แค่หลักร้อยครับ799 บาทเพียงเท่านั้นอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65มาได้เลยครับอาจารย์ full time แล้วนะครับบางคนได้ดูภายในครึ่งชั่วโมงหลังจองมาหรือช้าสุดก็ไม่เกิน24ชั่วโมงครับเพราะนั้นจองมาได้เลยนะครับตรงนี้และอาจารย์มีเคสรีวิวสั้นๆ2เคสครับเคสแรกครับดูดวงอาจารย์เกตเทวาและประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตเราเป็นอยู่แบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำดีๆอีกเยอะเลยซึ่งถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบครับอาจารย์ไม่รีบอยู่แล้วครับเพราะอาจารย์ full time ครับเต็มที่เลยประทับใจแบบสุดๆเลยค่ะนี่นะครับเคสแรกท่านที่2ครับ ได้เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกแฟนโอนเงินมาให้ก้อนใหญ่เลยครับก็คือนอกจากจะดูดวงแล้วนะครับอาจารย์ยังจะดูเลขมงคลสีมงคลรหัสลับรหัสรวยครับเพราะถ้าเป็นอาจารย์ท่านอื่นมีคิดแยกคิดเพิ่มเติมครับอาจารย์อยู่รวมใน799 บาทเพียงเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูได้แค่หลักร้อยแต่หาเงินเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยเรียกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมากๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65แล้วจองมาได้เลยนะครับตรงนี้ แล้วท่านใดนะครับที่มี product มีสินค้ามีผลิตภัณฑ์อยากให้ขายดีเฮงปังรวยมากขึ้นอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือเรียกว่ามูเกตติ้งครับจะไปดูดวงนอกสถานที่ให้กับลูกค้าที่ซื้อสินค้าของท่านหรือออกอีเวนต์ก่อนก็ได้อย่างในรูปนี้อาจารย์ไปออกบูธงานอีเวนต์ Isuzu Mu X Day มาครับก็ไปบรรยายเรื่องดวงก่อนนะครับแล้วใครที่สั่งรถจองรถนะครับก็จะได้ดูดวงเจาะลึกอาจารย์เกตเทวาโอ้โหวันนั้นมีคนมาจองรถเยอะแยะมากมายนะครับเรียกว่ายอดขายถล่มทลายเลยเพราะนั้นท่านใดที่มีสินค้าผลิตภัณฑ์อยากเฮงปังร่ำรวยนะครับอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือจะให้เขียนบทความเรื่องดวงและไปลงในเพจของท่านได้หมดหรือจะมาโฆษณาสินค้ากับอาจารย์เกตเทวาในช่องอาจารย์เกตเทวาได้หมดเลยครับ add ไลน์ @เกตเทวา65มาได้เลยนะครับ
และนี่ก็คือภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลก็คือภาพรูปดวงเราเองนะครับก็จะเห็นว่ามีหลายสีหลายสันเลยนะครับนั่นแหละครับสีสันนี้จะมีบ่งบอกครับมีเหตุผลเพราะฉะนั้นไปฟังข้อดีกันเลยครับว่ามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลรูปดวงเราเองหนึ่งเดียวในโลกเลยนะมีไว้ดีอย่างไรครับข้อแรกครับเราจะได้รู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงไงเพราะดูดวงแม่นๆไม่ได้ฟังที่ราศีนะครับฟังที่ลัคนาเห็นไหมผมจะเขียนเลยลัคนาสถิตราศีเมถุนธาตุลมอะไรอย่างเงี้ยนะครับรู้ลัคนารู้ธาตุรู้ฤกษ์เกิดสู่ความมั่นคงฟังตรงดวงแม่นยำนะครับ2มีคาถาบูชาดวงชะตาครับเห็นไหมครับมีคาถาเงินล้าน คาถาบูชาดวงชะตาและคาถาเงินล้านยิ่งสวดยิ่งเป็นมงคลเสริมดวงหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยได้ง่ายขึ้นครับและพื้นหลังครับก็คือสีเรียกว่าสีเร่งดวงครับเป็นพื้นหลังนำไปใช้ในชีวิตจริงเรียกว่ารู้สีพารวยพาสมหวังสมปรารถนานำไปใช้ธุรกิจได้ในชีวิตประจำวันได้เช่นสีเสื้อแก้วสีของ โลโก้แบรนด์บริษัทอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นสีนี่มีความสำคัญมากในยุคดิจิตอลนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราให้กันครบเลย นะและข้อ4ครับบันทึกภาพนี้ไว้ในโทรศัพท์มือถือก็จะเป็นมงคลนะครับถ้าไปทำบุญก็เขียนภาพดวงนี้แล้วก็ขอพรอธิษฐานจะทำให้สำเร็จผลได้เร็วขึ้นเหมือนภาพตัวอย่างไม่ต้องเขียนวงกลมนะครับเขียนแค่เส้นขีดขีด เส้นตั้งเส้นนอนเส้นเฉียงแค่นั้นแล้วก็ใส่ตัวเลขตามที่ผมให้ไปแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดแล้วคำขอพรนี่แหละครับจะประสบความสำเร็จเช่นอะไรกระเบื้อง ผ้าห่มผ้าพระประธานคืออะไรก็ได้ที่เขาให้ปากกามาเขียนนะครับเวลาไปทำบุญน่ะก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมผมก็มีภาพตัวอย่างเรียกว่าชัดเจนเลยนะครับ แล้วข้อสุดท้ายครับ นำภาพที่ให้ไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือไม่ว่าจะเป็นที่บ้านเราก็ได้หรือถ้ารู้จักกับ เจ้าอาวาสอะไรเงี้ยที่วัดถ้าเขาให้เอาไปไว้ก็ยิ่งดีนะครับดวงจะแข็งเฮงปังดวงจะเปิดใครจะมาขโมยดวงเรานี้ไม่ได้แล้วนะครับมีเทพเทวาคุ้มครองตลอดเวลาโอ้โหดวงเรานี่ศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับตรงนี้นะเพราะฉะนั้นยังไม่จบนะครับยังมีอีกหนึ่งข้อครับคือตำแหน่งที่ว่างตรงนี้ครับจะเป็นเลขมงคลครับนี่ครับเราจะมีเลขมงคลบอกเราจะให้ไป3หลักก่อนนะครับตรงนี้3หลักเนี่ยเอาไปใช้ต่อท้ายชื่อใน LINE ต่อท้ายชื่ออีเมลต่อท้ายชื่อเฟซอะไรอย่างเงี้ยเพราะเป็นเลขที่มีพลังพลังก็จะนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จความเจริญร่ำรวยได้และอีกอันหนึ่งที่จะให้ก็คือรหัสลับรหัสรวย6หลักครับ6หลักก็คือใช้เป็นรหัสหรือ password ได้ทุกแอปทุกโปรแกรมเช่นแอปธนาคารเวลาจะเข้าไปเช็คยอดเงินเวลาจะโอนเงินต้องกดรหัสเห็นไหม6หลักอีเมลเราหรือโปรแกรมที่เราใช้บ่อยๆเฟซ IG TikTok รหัสมือถือ หุ้นทุกอย่างที่มันมีรหัสให้เราใส่เนี่ย เราใส่ไปเลยนะครับแต่ไม่ได้ส่งในภาพนะครับเพราะเดี๋ยวคนจะก๊อปเอาไปได้ส่งให้ในไลน์ไม่อยู่ในภาพดวงของเรานะเพราะนั้นนอกจากได้รู้ลัคนารู้ รู้คาถาบูชาดีๆนะครับได้ตัวเลขดีๆไปแล้วเนี่ย ยังจะได้เลขพารวยรหัสลับรหัสรวยอีกด้วยนะครับนี่ครับตัวอย่างครับ สวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกวันนี้แฟนโอนเงินมาให้ก้อนใหญ่เลยค่ะเห็นไหมครับมันมีตัวอย่างหรือบางคนไปเปลี่ยนรหัสตู้เซฟครับแล้วก็ปรากฏว่ามีเงินมีทองเก็บในตู้เซฟมากขึ้นก็คือรวยขึ้นไงเห็นไหมรหัสดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับอาจารย์ก็จะให้ไปในนี้ด้วยเรียกว่าคุ้มมากๆเลยนะครับตรงนี้ อยากได้แล้วใช่ไหมครับ มาเลยครับง่ายมากครับใครยังไม่ได้ add ไลน์ก็ add ไลน์ @getel5 หรือสแกน QR code ที่อยู่หน้าจอนี้นะครับหรือถ้าใครมีอยู่แล้วก็ทักมาเลยว่าสั่งภาพดวงครับบูชามาที่399 บาทเพียงเท่านั้นครับเสร็จแล้วก็ พอบูชาโอนมาแล้วนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดครับอาจารย์ก็จะผูกดวงให้เลือกสีเลือกตัวเลขที่เหมาะสมกับคุณเพียงเท่านั้นเฉพาะ ตนของใครของมันตัวเลขจะไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ทำส่งให้ในไลน์นะครับก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับตรงนี้